มาเลยมาเลยเออนั่นแหละ นั่นแหละ เออนั่นแหละอย่าให้มันไปไหน
First blood.
ไปเจอคน ตรงนี้ตรงนี้มาเลยมาเลย นี่มานี่ ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ต้องฟาร์มกันพอดี
ตรงนั้นเนี่ย เออนั่นแหละมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วเออ
You have defeated an enemy.
สวยตรงนี้ตรงนี้
พี่ยังไม่ได้ buff ฟ้าเลยครับน้อง
เออขึ้นมาเลย เดี๋ยวแทงให้ ยิงไปเลยเดี๋ยวแทงให้
อ่ะยิงยิงอ่ะยิงไป
เออเพื่อนมันมาอีก
Double
อ่ะ
เออสวย
kill.
ไอ้ตู้มาเลยตู้มาเลย เออเดี๋ยวแทงให้
ครับครับน้องครับน้อง
เออนั่นแหละ
An ally has
นั่นแหละ เออ
โอ้
been
แทงเลย
โห
defeated.
เออสวย
Triple kill.
เดี๋ยวแทงให้บอกแล้ว เดี๋ยวเราจะแทงเหมือนกายหงิดเอง
เช็ดเคกายเงีย
An enemy has been defeated.
ด
ตรงเนี่ย
An enemy has been defeated.
ต้องดี อยู่ตรงเนี้ยเออ
ครับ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 กายเงียด
ไม่ไหน
อือหือ
อ๋อเออ
Onslaught.
ทำไมไม่ให้คิวเลยไง
เอาน้องเป็นแท้ง
Ultimate.
นี่ ตรงกลางนี่มันมาแล้วนี่ มาแล้ว นี่มันช้อนเรา มาเร็วเร็ว
ไปอยู่คร
เร็วั
บ
มาเร็วเออนั่น เออสวย
Bloodbath.
What an explosive development!
เฮ้ยวิ่งมา มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว เร็วเร็วมานี่มานี่
อ๋อครับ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 
ยังให้เราเนี่ย เร็วมาเร็วเออนั่นแหละ นั่นแหละเอ
Ultimate.
อ เร็วเลย
Been defeated.
เร็ว โอ้โหมันยังมีตัวช่วยเลยนี่
Double kill.
เออไว้
Dominating.
บอกว่าตรงกลางที่เดิมเดี๋ยวดูให้เนี่ย โอ้ย
ครับ
โอ้
ครับโค้ช
ยเออนั่นแหละเออเดี๋ยวดึงให้
Legendary.
เอาสวย
Legendary.
ใช่ครับ
ไม่รู้เออสวย
Ultimate.
ตรงกลาง เออเดี๋ยว มันก็มาหรอก ถ้ามันไม่มาก็ฟาร์มไปเลย ก็ ฟาร์มป้อมไปเลย
Gotta make more.
มันไม่มาก็ฟาร์มไป มันมาแล้วมันมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เออ เลย
Legendary.
ไว้ เดี๋ยวแอดไป เออฝากเชิญด้วย เพิ่งเล่นใหม่น่ะ อะไรวะมันสอนอะไร มาเนี่ย นี่จำให้แล้วนี่เฮ้
Legendary.
ย โอเค
Your team has destroyed a tower.
ต้องที่หนึ่งแน่นอนเลย เออ เอ้ย มันนำเอ้ย พวกนายออกเดี๋ยวเราเป็นตัวแทงให้
Has destroyed a tower.
ไป ไว้
Kill.
โอ้ยจะไปตาย
Triple kill.
เราดึงให้ วิ่งเกือบ ดึงได้อ่ะ
Legendary.
เออ เออ
Victory.
ชนะ อันนี้ลงแรงด้วย
มีโค้ชดีก็งี้แหละครับ ชนะง่าย
คุมดึงให้เพื่อนอย่างเดียวอ่ะดึงให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนเข้าอ่ะคุมเข้าได้แค่หนึ่งตัวเอง
Sharp knife.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนสุดที่รักภูมิมาภูมิบอกให้เพื่อนมาตรงกลางเหมือนเดิมใช่ปะภูมิดึงดึงดึงเพื่อนเพื่อนแชมป์เลย
พี่ฮันได้ไหมอ่ะ พี่ฮันได้ไหม